ลูกไหว้พระพุทธพระธรรมอีกทั้งพระสงฆ์ เอ้ยลูกไหว้พระพุทธพระธรรมเหลียวนี้ตั้งพระสงฆ์ โคเดชาพระคุณงามทั้งสามองค์มาช่วยส่งเสริมสร้าง องค์ในทางศิลปิน ลูกก็ซับก็เสียงเลยเกลียงแก้วเมื่อกล่าวเลวให้พุงออกว่าไปที่นอกติ้น พระในบัวในโบสถ์โปรดพอมาได้ยิน เอ้ยพระในบัวในโบสถ์โปรดพอมาได้ยินและศิลปินเอียดหนุ่ยนาง ปองเออดังขึ้นกว่าเดิม ว่าไงศิลปินเอียดหนุ่ยนางปองเออดังขึ้นกว่าเดิม ลูกตั้งนาบูซ้ำจบเร็วนี้ก็รบซ้ำเร็วต่างตูบเตียนบุพามาลางาม พยายามสักการะ ลูกนางไหว้พระพุทธองค์ ระลึกทำคำพระว่าไม่เตียงเดียวซ้อนเลียงดีขบาย องค์คือว่าไม่ไล่ลง เอ่ยเป็นที่พึงถึงยามทั้งสามองค์พุทธธรรมทรงองค์ไตร ว่าสารณา ไว้ตีปีโซมาดูโนมว่าจะพร้อมกายจิต นี่ลูกนางอุทิศนะสวาคาโตปะกวาตาให้ตัวข้าเข้าถึง เอ่ยถึงพระธรรม สุปฏิปันโนสิโรราไปซึ่งสาบถึงพระทรง องค์เออองค์งามคำ เฝ้าบำเพ็ญเป็นนิจกิจประจำบริกรรมน้อมจิต นี่ลูกนางจิตภาวนา ไว้บิดลมารดาทานใดกำเนิดพระคุณเลิศลูกรัก ว่าเสียนักหนา ครั้งลูกเล็กนอนเปรเมเวชาบิดาก็ไม่อ้าง ร่างกายอยู่ เฝ้ากลมเกลียงควังปลูกจะลูกย้อยลูกข้างไกลตาล่วงตุก เอ่ยว่าไม่สุขโค ตั้งสองทานเปรมใหญ่เมื่อใจโพว่าเมื่อกระโซเส้นทองที่คอยคลองกายัน ครูสอนหนังสือลูกนางบังคมไว้ ลูกได้รู้เต อาจารย์เออว่าไม่เปรพัน ตั้งสาระรู้ตัวตัวพยันคุณครูนั้นสอนเรื่องดี ได้จีต่างอ้อไว้คลาวน้อยอาจารย์ ตานร้อนรัง ลูกไว้คลาวหน่อยแกนตานซ้อนสั่งกว้าวปลูกวังลูกชายได้สว่าง บูชาไปคืนกรรมไม่อำพรางอาจารย์สร้างสิทธิ์ไว้เอ่ยว่าไม่ได้เมิน ไว้คณะกรรมการทานรับนั่งด้วยตั้งใจ มิตรไม่โปรดเมตตาทานยาเงิน เจ้าหน้าที่ถูกไว้ไม่ได้เมินสละซื่นเยียดเคารพ ว่าคืนนี้นางอภิวัน เวลาดึกมามาโปรนำของฝากมาไกลตุก ให้พี่น้องได้สุขสันต์ ก่อนรุ่งแจงกินแสงทองของตะวัน ก่อนรุ่งแจงกินแสงทองของตะวันเอียดหนุ่ยหมอพองควันเดียนองปี เอ้ยทานที่คอยชม ว่าหนังเอียดนุ้ยมอบของขวัญในน้องปี ตานที่คอยชม พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บริสักการะบูชาของข้าพเจ้า กระผมทำความเคารพท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆไหว ตลอดจนไปถึง ทำความเคารพท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวใต้และก็ชาว กรุงเทพมหานครและก็ไล่ไล่จังหวัด ที่คืนนี้ได้มารวม ถวายพระพร พ่อหลวงของเรา นะครับอาตันวามหาราช ซึ่งก็ถือว่ามหรสพมากมาย ก็ได้มาแสดง เทิดพระเกียรติ และก็ผมนั่งเอียดนุ้ย ศ เคล้าน้อยและชาวคณะ นะครับ ก็เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช การมาครั้งนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์ จากคุณอนุจิตสกุลอมร และก็โกจง นะครับ เป็นผู้ อยู่เบื้องหลังและก็ส่งเสริมให้โอกาสและก็คอย สร้างสรรค์ศิลปินชาวไทยจะเป็นนักตะลุงมาดูราปริงโบกและยังไล่ประปีด มาตลอด อ้าง ไอ คิว ดี Media นะครับ คุณอนุจิตสกุลอมร ถือว่าคุณค่ามหาศาลสำหรับวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมาแสดง นอกจาก ข้อประคุณห้าง ไอ คิว ดี Media โดยคุณอนุจิตสกุลอมรนะครับ แล้วก็โกจงตลอดจนไปถึง ข้อข้อประคุณฐานโซวปิญญาช่วยโปรด สวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฐานเป็นผู้สนับสนุน และก็ให้กำลังใจและก็ให้คำแนะนำ และก็ พระเดชพระคุณท่านท่านเจ้าอาวาสวัดภูนิมิตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ยังมีบริษัท วินัยนะครับ บริษัทคุณวินัย โลกเลเตอร์ หรือว่าน้องวินัยนะครับชาวใต้ก็รู้จักจะเป็นลูกชายของคุณอาเลียง อาเลียงนี่ก็มี ธุรกิจเกี่ยวกับมหรสพ ควายชาวใต้พวกเราชาวใต้รู้จักกันดี นักเอียดนุ้ย ศ เคล้าน้อยนะครับยังขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ได้มา นั่งชมหนังตะลุง ทีนี้มหรสพแต่ละคณะในการมาแสดงก็ถือว่า พ่อแม่พี่น้องก็ได้ชม เสียงอาจจะรบกวน แต่ก็ต้องทำใจสักนิดเลยกฐานที่จะชมหนังตะลุงก็เชิญมานั่งไกลๆนะครับ ถ้านั่งไกลๆอาจจะไม่ค่อยจะรู้ความ เพราะว่าการแสดงเราจะต้องมีตั้งนิยาย มีตั้งเสียงเพลง มีตั้งมุกตลก ให้กับทุกๆท่านนะครับ ผมขึ้นมาแสดงหนังกรุงเทพนี่หลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบแปดก็แสดงอยู่บางปะโกก นะครับวันที่ยี่สิบเก้าอยู่บางพลีวันที่สามสิบ ก็แสดงอยู่ ที่บางบัวทอง แล้วก็มาวันที่สองแสดงอยู่ที่ห้วยขวาง ว่าว่าพ่อแม่ทุกทุกท่านนะครับอาจจะชมกันมามากมายแต่คืนนี้การชมหนังตะลุง ต้องมานั่งไกลๆกันเพื่อว่าท่านจะได้รู้ว่านิยายจะเป็นไปยังไงด้วย ผมภาคภูมิใจที่ได้มา กิจกรรมตรงนี้นะครับ เพื่อในหลวงของเรา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมตั้งปณิธานตัวเองไว้ว่า ในเมื่อร่างกายยังแข็งแรงยังแสดงหนังตะลุงได้ ผมจะมาทุกปี แล้วก็น้องวินัยนะครับ บริษัทวินัยโปรเกรเตอร์ก็ได้ให้การช่วยเหลือเรื่องเวทีเรื่องแสงเสียง นะครับพอให้การสนับสนุนตรงนี้ผมไม่ต้องพาอุปกรณ์ เวทีกรุงไว้มาจากปากใต้ แล้วก็ยังมีน้องทุธรรม นะครับโปรเจคเตอร์ อันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ประมนูนนะครับเจ้าอาวาสวัดภูนิมิตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับท่านมากันเร็วก็จับจองไปเจ้าของที่นั่งนะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ อาท่านว่ามหาราชทุกปีจะต้องยิ่งใหญ่ทั่วประเทศทุกคนจะต้องรู้จะต้องรับทราบ และก็เรามีกิจกรรมกันทั่วประเทศ เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์นะครับ คืนนี้เจ้านิยายหมายความสุขกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นิยายคืนนี้จะเรื่องราวความรักกับศักดินา ทีนี้ความรักกับศักดินานี่ให้มาเปรียบเทียบกันเลยมันจะแตกต่างกันยังไง เราจะให้ตั้งสาระตั้งความสุข แล้วก็ตลอดจะไปถึงตั้งเสียงเพลง พ่อแม่พี่น้องนะครับคืนนี้ขอให้ท่านมีความสุขกันทั่วหน้าครับ ติดตามจากกระผมได้ชาวคณะตั้งแต่บัดนี้ครับ ความรักกับศักดินาจากกระผมหนังเอียดนุ้ย ศ เคล้าน้อยครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนฉโลมพื้นลา หรือว่าป่าดงพลึกไพลพงทรงสู้ดันดน ถึงคราวมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมีเป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งองค์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝันมิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นหัวยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน
ว่าจะเตือนน้องวัยรุ่นยิ่งชายแล้วนี้จงได้คิด ว่าหลายชีวิตที่เรื่องราพอคิดแล้วก็น่าเป็นห่วง วัยเรียนอย่าไขว้คว้าง่าคู่ควง น้ำตารวงมาไล่คู่ว่าพี่รู้ดี พ่อแม่ตานทำงานลังสู้กว่าเพื่อเงินตาทลูไป น้องเออตานก็ไม่เคยนายนี้ บางมืออดกินข้าวสาวเคยกีเงินที่มีเก็บไว้ ให้ลูกได้เรียน โอ้ลูกบางคนทำพอได้แล้วนี่ใจไม่คิด ว่ามัวต่างผิดไม่สนใจว่าในเรื่องขีดเขียน เมาสุราดูดบุหรี่นี่โรงเรียนบางอาเจียนนักเรียนยิ่งเอ่ยว่าเป็นสิ่งที่เคยเจอ เพราะเรียนรักนักพุงแล้วน้องยงผู้ชายมารองไอ้ทีหลัง น้องสาวคิดได้ว่าพลังเพลอ